เช้าเช้าเนี่ย เช้าเช้าเดิน หลังจากปัด ปัดวัดปัดอะไร แล้ว เออแต่กี้เห็น คน เออคนสูงอายุกวาดวัดหรือเปล่าฮะไปถ่ายเขาหรือเปล่า ทำไมถ่ายแต่ตบายเอ๊ะคนสูงอายุนะ บางทีท่านก็มาเช้านะ เอานำอาหารเนี่ยเออนอกจากมาถวายพระแล้วเนี่ย เราก็ยังไม่ถึงเวลานะ ท่านก็จะมาเนี่ยมากวาดมาอะไร คนอายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามนะ เออท่านรักมาเอ่อรักวัดมาก เออนั่นแหละมาตั้งแต่เริ่มแรกนะ ท่านมาช่วยกันเนี่ยแต่ก่อนไม่มีละทางขึ้นในต้องปีนขึ้น เดินมาโยมจะขึ้นมาดูโบสถ์นะ อาตมาเนี่ยโอ้ย เอ่อ เอ่ออาตมาก็กลัวมันล้มมันลื่นนี่แหละ ก็เนี่ยแหละที่เราได้ ได้ช่วยกันนั่นแหละนะ แล้วก็ขึ้นไปที่พระอุโบสถพระอุโบสถ งามสง่านะ แล้วก็เอ่อ อะไรวะ โปเอ่อโปนั่นเรียบร้อยนะ ธรรมชาตินะเสียงนกเสียงอะไรเนี่ยทั้งวัน กลางคืนก็มีนกกลางคืน นะกลางวันก็จะมีนกเนี่ย เอ่อให้เราได้ฟัง ก็ เป็นสุขใจดีนะเป็นสุขใจดี รักษาไว้ธรรมชาติเนี่ยนี่นี่เราปลูกต้นไม้เนี่ย ปลูกต้นไม้ใหม่ก็ปลูก อย่างต้นไม้เก่าเนี่ยนะที่เขาปลูกมาสามสิบสี่สิบปีเนี่ย เราไม่ตัดไม่ถอนเลยนะ เออให้เขาอยู่ทางธรรมชาติ ต้นไม้ต้องอาศัยกัน เหมือนกับคนเนี่ยอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไม่ได้หรอก เราต้องอาศัยกันช่วยเหลือกัน เหมือนกับที่เรามาอยู่ ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยเนาะ เราก็มาอยู่ร่วมกันแล้วก็มาทำความเจริญ ให้กับพื้นแผ่นดินไทยเรา เนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกเนี่ยเนาะ ยี่สิบหกเอ่อกรกฎาคมเนี่ย เราก็จะมา ขยายป่าออกไปอีกนะขยายป่าไปอีก ได้เป็นที่อยู่ที่อาศัย ของสัตว์ทั้งหลายแล้วก็โดยเฉพาะ พระภิกษุสงฆ์ สายพระป่ากรรมฐานนะ ท่านจะต้องหามีที่ปลีกวิเวก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปดูหน่อยดีไหม
ครับ
ว่ายังมีเวลายังไม่ฉันเนาะ
ครับ
ฉันสายเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้อ่ะ <laughs> เรื่องฉันนี่ไม่ค่อยได้ ไอ้ได้เท่าไหร่แล้ว แต่ก่อนนี่ เดินขึ้นมาลำบาก โอ้มันเกินลื่นลื่นล้มนะโอ้ ตอนนี้ก็ได้ ได้เดินขึ้นมาสะดวกแล้ว เออคุณฤาษีจำได้ไหม ตอนที่ รู้สึกว่าตอนนู้นมาเรายังไม่ได้เทพื้นเนาะ ยังไม่ได้เทพื้น ตอนนี้เทละนะ เทเสร็จไปเมื่อประมาณเดือนกุมภาที่แล้วนะ เนี่ยได้เดินเวียนเทียนละได้เดินทำสังฆกรรม อ่าได้โยมได้มา อ่าได้ได้เวียนเทียนกันเมื่อวันวิสาข